ดีครับอยู่กับผมฮะ
โล
เล่นเกมครับ Welcome to my family ครับ เดี๋ยวต่อไปอีกหน่อยแล้วกันคลิปนี้อาจจะเป็นแบบคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะเอาล่ะลุยต่อเลยแล้วกันเดี๋ยวต่อไปอีกนิดนึง อ่าฮะ ก็ อ้าวเข้าเนื้อเรื่องเลย สวยงามครับ อ้าวได้ปืนใหม่ครับ
Head down.
ก็คือเดี๋ยวให้ไปข้างหน้าแหละ
Clear us
ฉันจะกระโดดลงไปตรงนั้นนะ
You stay here.
และฉันน่ะ นั่นมันบ้าไปแล้วนะ โคตรบ้าเลยด้วย ถ้าคุณช่วยฉันน่ะ
You know your way around a gun.
ถ้าคุณช่วยฉัน
ดูเหมือนว่าคุณจะใช้ปืนอะไรประมาณนั้นแหละ
ฉันจะไม่ช่วยอะไรคุณเลย
อ่าฮะ
Sort of shot a rifle before. There's rats.
โอเค
Rats.
ยิงหนู
BBs.
It's the same basic concept. Lift it up.
สวัสดีบูดบีบีบี
Don't
ก็คงจะเป็นเบสิกการใช้เหมือนกันอ๋อสอนยิงปืนแล้วครับต้องเรียนรู้
One bullet
ไอบีบีนั่นคงเป็นเกมแหละนะ
right there.
ไอมองไปข้างหน้า
บีบีกันไม่ใช่มันเป็นปืนของเล่น
อ๋อเหรอ
As soon as you fire,
อ๋อโอเคครับ
you're gonna want to get another round in there.
เพราะเขาบีบีอะไรไม่รู้เหมือนกันอ๋อเป็น BBG เมื่อกี้คือกันเนี่ย
Listen to me. I get
ฟังฉันนะ
you make every shot count. Yeah.
Got this.
ฉันเข้าใจแล้ว
อือฮึ
All right.
เอาละ
เยี่ยม ผู้ชายแปลซะเลยเดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆแล้วกัน
Just so we're clear about back there,
พวกเราต้องเคลียร์นะ
it was out of hand.
นะฮะ เราจะไม่เคลียร์
ระหว่างแต่ละคนกับฉัน คือประมาณคงดูให้เคลียร์ ยินดี คือต้องดูให้เคลียร์
จ้ะ เราต้องดูให้ไม่เคลียร์
เดี๋ยวดูก่อนมีกี่ตัว เราเล่นกันเลย อุ้ยมันชักหลายตัว โอ้มันชักจะหลายตัว
You talk to the boss? Yeah. He wants everyone to hold their ground.
เฮ้ย เราเบิดไฟเลยไหม ไม่มีครับ
You heard him.
เราจะครับ ไม่ได้ครับหมดโอ้ยเรามีระเบิดกระป๋องกระแป๋งนี่วะ ทำไงวะระเบิดตะปูปาแม่งเลยไป พลาดแล้ว ที่ไม่ได้ปาตั้งแต่แรกนะ งงงงงงพวกงงพวกงง ยังงงอยู่ครับ
งงประมาณว่า เกิดอะไรขึ้น
อ่าฮะ เมื่อกี้ฆ่าได้หลายตัวถือว่าคุ้มอยู่นะจริงๆต้องปาตั้งแต่แรกแล้วผมไปมัวแต่คิดถึงระเบิดไฟไง เอากำ จะซ้ายก็ติดจะขวาก็ติดเอาได้อยู่ได้อยู่ โอเคเดี๋ยวขอฟังก่อน 3 คน 3 หน่อ
อ่าฮะ
ตัวนี้โดนแน่ เอ้าผมกดสามเหลี่ยมรัวๆเลยนะเพราะคิดว่าเดี๋ยวจะได้จับเขาอย่างเงี้ย พวกไม่จับซะงั้นนะ
ว้า แตก
งง โอ้เวรกรรมใครเล่นอะไรเราละ ดี เล่นไอ้หมอนี่ก่อน เล่นไอ้หมอนี่ก่อนอือฮึ เดี๋ยวมันมีอีกตัวนี่หว่า อ๋อเอลลี่โซโล่ซะแล้วครับ เยี่ยมอือฮึ ดีกินก่อน พลังขึ้นไหมขึ้นนะ เหมือนเขารีช้านิดนึง
อ่าฮะ
ระเบิดขวดระเบิดไข่อุ้ยตีพลาด โอ้โหมันจะรุนแรงเกินไปแล้วเพื่อน ไปนอน ง่วงแล้วไปนอนเลย
ง่วงแล้วไปนอนเลย
เอ๊ะเราไปมีกุญแจมาจากไหนอ่ะฮะ โอ้ยโอ้โหพวกมันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้มาเต็มเลย ช็อตกันกันครับด่วน เวรกรรมลูกชายไปเลือกธนูมาซะละ อะไรวะนี่ โอ้ มันมีปืน ตรงนี้ก็มีปืน อ้าวโดนสอย อือฮึ เดี๋ยว เราบู๊เลยดีกว่าครับ เสียเวลาเดี๋ยวเราอีตาคนนี้ก่อนเล่นอีตาคนนี้ก่อน แล้วเราจะต้องบู๊แล้วครับ อย่างนี้ไง อย่างนี้ไงอ่ะฮะ บอกแล้วครับเราต้องบู๊ครับ
อ่าฮะ เราต้องดู
อย่างนี้ไงอ่ะฮะ อย่างนี้ไง
เราต้อง
อ่ะฮะ เดี๋ยวจะมายิงไปสองสามทีเอง เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวให้ลูกเล่นต่อมากันเต็มเลย ตัวนู้นมีระเบิดครับ
เออตัวอะไร
โดนเอลลี่ยิงแน่นี่ไง เอ้ยเปลืองของ ไม่เอานะไม่เอานะ คุยกับพันท้ายไปก่อน
เอลลี่แม่งล่อเราให้แล้ว
ไม่น่านะลูก นี่ไง shotgun นี่แหละต้องยิงให้เป็นต้องยิงให้เป็นเพื่อน
เดี๋ยวนะอยู่ดีไม้ก็วาร์ปมาติด
อ่ะฮะ ปืนมา เดี๋ยวลูกมาเล่นต่อเอ้ยนั่นใครวะน่ะ
เอลลี่เอลลี่
เอลลี่นะ ตกใจเลย
โอ้ยไอเสื้อแดงโดนเอลลี่แจ๊สล็อกเลย
เอ้ยไม่ใช่เอลลี่ ไม่ใช่เลยเอลลี่หน้าดำเชีย เดี๋ยวเรามี snipe เหมือนกันครับ snipe มาอุ้ยใครเล่นกูห้อยละ
อ่ะ
ใครวะ กดอะไรวิ่งนะนึกก่อน
อ่ะ
ใครเล่นเราเนี่ย เอลลี่แจะเราป่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายเดี๋ยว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 แอบแป๊บนึง อ่ะฮะกดอะไรเนี่ย พันยาแป๊บนึง โอ้ อ่ะฮะ มาละ อ่ะฮะ เดี๋ยว
นุ่น What?
นั่นแหละด่าเราเหรอ อ๋อ วิ่งไล่จับ แจะหน้าแล้วดีกว่าครับ
อ้าว โดนเอลลี่ยิงตายเลย
อ๋อ อืม อ้าว นั่นตาเราบ้างละคราวนี้ คราวนี้ อ่าฮะ เดี๋ยวมันมีตัวบนนู้นไม่ใช่หรอ ลงแล้วนะ ลงแล้วเอ๊ะเขาไม่มีของให้เลย มีของด้วยเมื่อกี้นี้ที่พื้นนิดนึง
จ้ะ
อ่าฮะ โอเคครับลุยต่อเดี๋ยวลูกชายลุยต่อแล้วกันนะท้าย part นี้ ลุยต่อไป เมื่อกี้เหมือนจะมีของข้างหน้านี่นะโอ้โหนอนตายตาค้างจัด ไม่ได้ headshot นะผม เอลลี่ยิงคนตายแต่ทำหน้ามึนๆ แต่ซัดเขาซะตายแล้ว
I do.
ฉันทำไงอ่ะ
Buy something
ก็จำนี่
a little more your size.
บางอย่างสักตั้งไหมล่ะนี่รางวัลของแก
For emergencies only.
แต่ต้องใช้ยามฉุกเฉินเท่านั้นนะ โอเค โอ้โหเสื้อผ้าเก่าได้อีก เอลลี่เขาอึดถึกทนจริงๆ
Now, the safety's on. You know how to switch it off?
I do.
ไม่ต้องแปลเลย
I respect.
คุณจะต้องควรเคารพกฎเคารพมันนะและฉันจะระวัง โอเค ก็คงจะประมาณว่าต้องฉุกเฉินจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้ respect แปลว่าเคารพนะครับ เอาฝากสมัย respect ป่ะ ประมาณนั้นนะอ่านไม่จะถูก ครับ
Chain is stuck.
ไอ้โซ่บ้าเนี่ยมันติด ให้จับไว้ก่อนครับ นี่ เอาละ ไปครับ
Good thinking.
คิดได้ดีมาก
Help me open this.
ยังจะลากกลับมาอีกเผื่อทำประโยชน์ได้รถเข็นนะ
ไม่ใช่ กันคนมันเข้ามา
อ๋อ ฉลาดมากนี่ปีนเอารถเข็นมาเลยรถเข็นมาเลยเห็นไหมเห็นไหม 2 in 1 เอารถเข็นมาให้เอลลี่ปีนแน่นอน อ่ะ
ไม่ใช่แค่เอลลี่
นู่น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 
เอวเราด้วย เดี๋ยว
โอเคไม่ต้องเนี้ยบไม่ต้องเนี้ยบ
แบบ
ไม่ต้องเนี้ยบไม่ต้องเนี้ยบ
ไม่หรอก อันนั้นมันปีนไม่ได้
อ่ะ มันเสียเวลาสิไม่ใช่เหรอครับมาไป
ปิ้ง
อ่ะไป
ปิ้ง
อ่าฮะ
ปิ้ง
ที่อย่างนี้เนี้ยบเสื้อผ้าไปโรงเรียนรีดเป็นไงไม่เรียบอ่ะใช่ไหม อ่ะ
Here we go.
เนี้ยบมันมีเนี้ยบคนละแบบ
โอเคเอาอะไรดีลูกชาย อ๋อโอเคไอ้ อ๋อไม่ใช่นั้น ไอ้พวกนั้นที่ยังไม่ปลดล็อกกันมันคืออะไร อันนี้เอาอะไร reload speed ไหมไอ้นั้นอะ ไอ้ตัวนั้นอะ ตัว sniper อะ เดี๋ยวพอมันยิงไกลๆยิงพลาด
ลองกัน
อาจารย์ คือเพื่อปืนมันยาวขึ้น
ไม่ใช่สิ
ก็ลองกัน
ครับผม คือปืนยาวเราจะเก็บได้สองอัน
อ้าวมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ
ใช่
คุณเตี๋ยต้องการกระเป๋าอันนี้เนี่ยแหละถูกต้องมันต้องมาตั้งนานแล้วนะสวย มันต้องอย่างนั้นนะฮะวิ่ง
อุ้ย
ว้าวว้าวหมอบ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 
โอ้โห
โอ้โห
ใจร้าย
อ่าฮะ พวกเขาทำอะไรอ่ะ โอ้ยังถามได้ ไม่โอ้โห แต่อย่าลืมนะครับมันเป็นเพียงแค่ การแสดงเท่านั้นนะฮะ
โอ้มึงฆ่าเขาตายมึงยังจะหาของอีกอะ
ไม่มีอาหาร คู่เก่า ไป
ไอ้เลว
เขาคงมาหาอาหาร เมื่อกี้เขาบอกไม่มีอาหารอาหารอะไร โอ้โหศพยังติดอยู่เลยครับที่หน้ารถครับปลูกอะไรไว้เลย บ้านป่าเมืองเถื่อนจริงๆแต่อย่าลืมนะครับมันเป็นเพียงแค่เกมนะสิ่งสมมุติขึ้นมา
โอ้โห
ฉันรู้ รู้อะไร แต่ถ้าเกิดบ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้จริงๆมันมีโรคอย่างนี้จริงๆแล้วเกิดทุกคนอย่างนี้เป็นอย่างนี้จริงๆขึ้นมานี่
มันจะไม่โอเค
จี้ปากพร้อมกันเลยผมกับลูกชาย อ่ะไปต่อครับขึ้นบันไดสนิมอ้าวลัสตี้ครับสนิมครับเอาซะหน่อย ลัสครับสนิมนะฮะ
และตี ไอพวกชั่ว
มามีคนมาแล้วเมื่อกี้เห็น
Surprise motherfucker
อ้าวเฮ้ย แล้วแก๊ปก็ไม่ได้แล้ว เรียบร้อยครับมาแล้วครับ
นี่
นี่แก๊ปไส้แตกไป
เขาหา
ท่อครับท่อลูก
พวกของพวกมึงอะ
อะไรเฮงเนี่ยมีโอกาสเอาไม้เบสบอลอันบนสุดมาใช้ด้วยนะไม้เบสบอลติดตะปูอ่ะไม่งั้นเราจะคราฟไม่ได้เลย
ฆ่าคน
อ๋อท่อแป๊บก็ติดตะปูได้เอ๊ะแต่ยังไม่ได้ใช้เลยนะมันหายไปได้ไง หรือเฮงแจ๊ะไปทิ้งแล้ว
สงสัย
เรามาครึ่งทางแล้ว กลับ
Healing Speed
เฮ้ยเราไม่เอาพลังชีวิตเยอะๆหรอ
ถ้าพลังชีวิตเยอะแล้วเลือดรีช้านะ ก็ไม่น่าจะ
แต่มันก็ยังได้อยู่อย่างเมื่อกี้เตียงหาวิธีแอบเลยอย่าเพิ่งอ่ะ
โอเค
เก็บไว้ก่อนอ่ะฮะ เพราะว่าพลังชีวิตเยอะนี่มันคือมันยาวเลยนึกออกปะยาวเลย แต่มันยาวเลยเนี่ย มันก็ขาดทุนปะถ้ามันเปลี่ยนฉากใหม่แล้วมันเพิ่มเลือดให้เราเต็มดิเฮ้ยนั่นกำไรอยู่ตลอดเวลาขวาข้างหลัง นั่น ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรเลย
นั่นขยะไง นี่โปรแกรมหนังครับดอน
Dawn of the Wolf Part 2
นี่รุ่งอรุณแห่งหมาป่า
ไม่ทันฉายหรอก
ใช่ใช่ไปพังหมดแล้วแสดงแถวนี้เป็นโรงหนังแน่
ชิต
อะไรเกี่ยวกับตลาด ทั้งหมดเอ้ยสไนไงกำลังจะพูดเลยเก็บลูกไว้ทำไมอ่ะ
เอ้า
เวรกรรมใจร้อนเหลือเกิน อ่าฮะ งานเข้าเลยรอบนี้
ชิต
งานเข้าแล้วมึง อ่าฮะ
ใครเขายิงกูวะ นี่
เฮ้ย
บังอาจ
เฮงต้องเติมเลือดละ
เฮ้ย
เฮ้ยมีกับดักระวังนะอย่าออกขวานะมีกับดัก สวยเมื่อกี้เนี้ยสวยเลย เนี่ยป่ะเพราะเราไม่ได้ reload speed มาป่ะเพราะอันนี้ละกันเรามันไกลๆแล้วมันยิงไม่โดนไง
อ๋อ อูเต็มหัวใจเลยอะ
อือฮึระวังนะครับส่วนกล้อง โอเคเดี๋ยว part นี้เราเล่นแบบพอน่ารักน่ารักไม่ยาว เดี๋ยวเตี่ยค่า2-3ตัวแล้วให้เฮงโซโล่ต่อ อ่าฮะ โอเคนั่นตัวนั้นเล่นก่อนครับ ไหนอะไม่เห็นกล้องมันซูมเลยเฮงกดอะไรวะ
กด X ครับ
อ้าวแล้วไม่บอกนี่โอ้โหกว่าจะบอก มันเดินไปไหนแล้ว ลูกชาย โอ้โหกับดักทั้งนั้นเลย อ่าฮะ ดีนะมองก่อน อ่ะฉันเห็นเขา แล้วเขาก็ต้องตายด้วย ช็อตนี้ไง อ่าฮะ สวยกดใส่ลูกยังไง อ่าฮะ ลอยเขามาโดนกับดักเขาเองพวกเนี้ย อ้าว โดนนะมึง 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 อย่า อ่ะฮะ สวย มา ฟังก่อน มาแล้ว โอเค แสดงอันนั้นต้องขว้างของไปโดนได้ปะ อ่าฮะ ไหนลวดกับดักอยู่ตรงนี้ ฮะ เอ๊ะลวดกับดักเมื่อกี้เห็นอยู่นะ
เฮีย
อ่าฮะ เอ้ากำลังจะกดแกร็บอีกแล้ว ไม่มีให้แกร็บอ่ะ งั้นก็จบซะเพื่อน มันจะอุกอาจไปละ อ่ะฮะ
อืม แล้วก็วันนี้เป็นวัน
เฮ้ย นี่ไงโถเอาละเดี๋ยว เนี่ยเราจะต้องปาของไปนะ
เออ
ขวดเขิดอะไรไม่มีเลยเหรอ
แป๊บนึง
เราไม่ได้เก็บอะไรไว้เลยเหรอลูกจ๋า
มา
เออทำไมมันดูมันขาดแคลนจังเลย
หิวข้าวด้วยครับ เดี๋ยวสิครับพอจะมีสัก20-30มาครับ
เดี๋ยวสักครู่ครับ
โอ้ตอนนี้หิวข้าวครับ
ลูกชายแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวครับ
ครับผม
เล็งอยู่ครับทำไมเตี่ยเล่นมีปัญหาเรื่อยเลยวะ สงสัยลูกจะว่างมากเกินไป อีตอนลูกเล่นไม่เคยมีปัญหา เตี่ยเล่นมีปัญหาอีกแล้ว มันมาแล้วครับ โอเค เราไปละโอ้ฟัก นั่นไงครับ ไม่โดนครับ ไม่ตายครับ
เอาแล้วคุณไม่ตัง
นั่นครับ เบาๆ สะกิด สะกิด เขาเรียกสะกิดเขาเรียกสะกิด
เอาตังมาเดี๋ยวหิวเอาไปนะครับโต๊ะตีสี่ใช้อยู่
เขาเรียกสะกิด เขาเรียกสะกิด อ้าว ไปไหนเลยคราวนี้ เดี๋ยวไปบู๊เลยดีกว่า เสียเวลา เสียเวลามันนานละ ต้องบู๊อะ อ่ะฮะ อะไร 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 ไม่ตายด้วย ไม่ตายด้วย อึดจัง
รู้เข้าใจแล้วหมูปิ้งมาให้เขายัง
อ่ะฮะ
รู้
ตัวนี้วิ่งพลาดเลย วิ่งพลาดเลยละ อ้าว กดแล้วนะ
ตังทอน
เอ๊ะ วันนี้แปลกๆ นี่ไง วิ่งพลาดเลยเราอ่ะ
ทอนที่อะไร
เอลดี้เอง เอลดี้เอง
มานี่เดี๋ยว
อ่ะฮะ หมดเรื่องไหม จริงหมดเรื่องมันต้องแบบเสียงเงียบป่ะ
เขาไม่จับเขา
อ่ะฮะ ดูเสียงยังไม่เงียบเลย
ใช่
ไปดีกว่าอ่ะฮะ ขึ้นไปเลย อือฮึ มีไหมศัตรูอือฮึ เฮ้ยยังมีอยู่นะ ปาระเบิดทำไมวะ ปาไข่ ปาทำไม โอ้โห ไม่เอา อือฮึ ปาไข่เขาปาไข่ ปาเหรอปาเหรอปาเหรอ ปาเหรอเดี๋ยว น่าจะใกล้จบแล้วอ่าฮะอดทนที่จะเอาตัวรอด อ่าฮะโอเคตรงนี้ติดนะ หมดไหมเคลียร์ไหมน่าจะจบละหมดละ อ่าฮะ ศัตรูน่าจะเกลี้ยงแล้วนะอ่าฮะ ติดหมดอ่าฮะ แสดงทางผ่านตรงนั้นนะ อ่า ดูแล้วน่าจะเกลี้ยงเลยศัตรู อ่า โอเค วิ่งดูซิมีอะไรอีกอ่าฮะสวยอ๋อลูกปืนที่ฆ่ายิงกับคนนั้นอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ โอเค no hope ครับไม่มีความหวังแล้ว hope นี่คำศัพท์นี้ได้ให้ไปทีแล้วนะ ได้ให้ไปตอนเกม Avenger นะครับ Lego Avenger อ่าฮะ โอเคเดี๋ยวต้องใส่ บูทเอลลี่ขึ้นไปครับ เหมือนเดิม นะฮะเอลลี่โอ้โหไม่มาสักที ช้าเฉื่อยเรื่อยไปได้ อ่าฮะ นั่นกระชากเข้าหลายที อ่าฮะได้อยู่ไป โอเคเดี๋ยวพ้นตรงนี้คงใส่ต้องพอก่อนอ่าฮะ อึ๊บ อือฮึ เดี๋ยวให้มันหลุดโซนนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเค L3 almost there อ่ะใกล้แล้วครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะยังไงเดี๋ยวต้องทิ้งท้ายไว้ที่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวหา location ดีๆสวยๆอ่ะฮะ เอาละนะครับยังไง part นี้ต้องทิ้งท้ายไว้ที่ตรงนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับใช้เวลาว่างกับลูกท่านนะครับให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมนะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับยังไงเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับมีอะไรให้เราปรับปรุงนะครับยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ